อ่ะคุณผู้ชมค่ะมาที่ด้านฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งของ
ตั้งโอค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
อดีตแฟนนะคะ ฝั่งทางด้านอดีตหวานใจของทอยนะคะ ก็คือเอ่อสาวมุกไงมุกก็คือน้อง
อ่าอ่า
น้องสาวของเมฆ จิรกิตติ์นะคะ เราสัมภาษณ์คุณเมฆสักนิดนึงถึงประเด็นนี้ เพราะว่าก็ยังมีคนมามองว่าเอ๊ะระหว่างมุกกับแม็กที่เป็นเพื่อนของเมฆเนี่ยโอ้โหมีแต่มอมาคุณขาเวียนหัวนิดนึงนะคะ มุกกับแม็กตอนนี้เนี่ยเขากำลังคบหาดูใจกันอยู่
มุกแม็กแม็ก
ก็เหมือนศึกษาเหมือนพูดคุยกันอยู่นะคะ หลายคนก็ไปดราม่าว่าเอ๊ะอันนี้คบซ้อนด้วยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ งานนี้ค่ะ พี่ชายอย่างหนุ่มเมฆก็ถึงต้องออกมาพูดถึงนะคะ จะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ไม่เป็นการคบซ้อนแน่นอนครับผมคือผมทราบตลอดว่าช่วงไหนที่น้องผมกับกับแม็ก เขาคบกันคือจริงๆแล้วผมต้องบอกงี้ว่าแม็กเนี่ยเป็นเพื่อนที่เรารู้จักกันมานานแล้วรู้จักกันมาหลายปีมากแล้วแต่ว่า คือแม็กก็ไม่รู้จักกับมุกนะผมไม่เคยแนะนำแม็กให้มุกนะครับบอกก่อนผมไม่ใช่พ่อสื่อนะครับคือ
เราไม่ได้เป็นสะพานเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นสะพานคือผม
เพราะแม็กบอกแม็กบอกสนิทกับ
ผมก็ก็สนิทแต่ว่าเราไม่ได้เป็นสะพานคือข้อแรกคือผมไม่ได้เป็นสะพานผมไม่ได้ผมไม่ได้ชงแม็กกับมุกเพราะว่าข้อแรกผมก็มีความจริงๆเราก็ห่วงน้องนิดนึง
ห่วงที่มาคบกับแม็กหรือว่า
คือห่วงน้องอยู่แล้ว
แม่ต้องเคลียร์ละเอียดต้องเออลงชัดเจนด้วย
คือคือผมผมเป็นคนที่ห่วงน้องสาวตัวเองอยู่แล้วคือไม่ได้ห่วงถึงขนาดที่ห้ามใครมายุ่งแต่ก็ไม่อยากจะให้ ไม่อยากจะแนะนำน้องสาวให้ให้เพื่อนๆอะไรประมาณนั้นคือแต่ผมอ่ะจะรู้ว่า มุกกับแม็กก็เพิ่งจะมาเออเขาเรียกว่าคบหากันช่วง ช่วงงานเออ งานงานงานแบรนด์โทเปียครับผม ใช่ซึ่งมันมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่นานขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะคบซ้อนเพราะว่าเขาอยู่ในสายตาผมตลอดคือการที่เพื่อนผมจะมาคบกับน้องสาวผมอ่ะยังไงผมก็ต้องรู้แล้วมันมันจะแล้วเวลามันแบบคนละช่วงเวลากันเลยครับผมอ่าถ้าพูดตามตรงนะผมรู้จักกับแม็กมานานแม็กเป็นคนที่นิสัยดีมากคือไม่ได้มีเรื่องเรื่องเสียหายอะไรผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ก็ไม่ก็ก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปขัดขวางอะไรอยู่แล้วครับเขาเป็นคนที่จริงจังกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องครอบครัวของเขาและการที่เขาเหมือนแบบดูแลน้องสาวผมอะอยู่ในสายตาผมตลอดเขาดูแลดีมากๆดีจนผมมั่นใจว่าเขาดีกว่าผมนะครับ <laughs> ฉะนั้นแล้วผมผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วผมก็โอเคครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับผมก็ยังเออ เขาเรียกว่าไงยังว่างอยู่นะครับรีบเข้ามาจับจองกันได้ครับตอนนี้ไม่มีคนคุยครับเพราะว่าพูดตามตรงตอนนี้ มีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากเพราะว่าเพิ่งจะเปิดค่าย เพิ่งเปิดยิมมวยสากลของตัวเองไป แล้วก็เริ่มคิดจะทำธุรกิจอีกหลายๆอย่างแล้วก็มีโปรเจกต์เพลงด้วยมีโปรเจกต์ละครด้วยตอนนี้ แค่เวลานอนเวลาใช้กับตัวเองอ่ะยังยังไม่ค่อยมีเลยครับ
ยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่ได้คบซ้อนเพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้จักกับแม็กมาอย่างดีเพราะว่าเมฆกับแม็กคือเขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันเขาบอกว่าโอ๊ยถ้าจะเป็นเพื่อนกันคือสนิทกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะคบกันคุยกันตอนไหนก็ต้องรู้สิไม่มีการแบบว่าคบซ้อนอะไรแต่อย่างใดเขาเพิ่งจะมี่การมาพูดคุยกันนั่นเองนะคะก็ถือว่าคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่ารักแต่ว่าเหมือนแต่เมฆก็พูดถึงสถานะตัวเองบอกว่าโอ๊ยตอนนี้โสดสนิทก็เหงาอ่ะเออ
อืม ใช อืม เอาดีๆ พี่เมฆอุ้ย มีความสนิทสนมไหม ดูแบบ
ได้ได้ได้
พี่เมฆอ่ะก็อย่างเงี้ย
เอาดิ ไม่ไม่ไม่เขาต้องเรียกเราว่าพี่หรือเปล่า
อะ อ๋อ
ได้ไหมเอาเอาเหรอ
ป้าหรือเปล่าป้าอย่างเงี้ยเหรออุ้ยแต่หล่อเนาะมองไกลๆเมื่อกี้เหมือนสเตฟานเนาะ
อ๋ออ๋อ หล่อ สูงตัวสูงมากค่ะ
นะคะเอาแป๊บเดียวโสดไม่นานหรอกมันอยู่ที่ว่าจะเปิดใจเมื่อไหร่เท่านั้นแหละนะ
อืม ค่ะ